รถรางเริ่มมีครั้งแรกในกลางสมัยรัชกาลที่ห้า โดยพระนิเทศชลธี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กัปตันอัลเฟรด จอห์น ลอฟสัน ชาวอังกฤษ เจ้ากรมเซอร์เวย์ทางน้ำ กับพลเรือโทพญาชนยุทธโยธิน ชาวเดนมาร์ก ได้ร่วมกันตั้งบริษัทบางกอกแทรมเวย์ทุนจำกัด ขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ ดำเนินการดำเนินกิจการรถรางเทียมม้า รถรางม้านั้นจะใช้ม้าสี่ตัว ลากไปตามรางคู่ หากจะขึ้นสะพานก็จะเพิ่มเป็นแปดตัว คิดค่าโดยสารเป็นระยะทาง ระยะละสองพาย เดินเฉพาะเวลากลางวัน ต้นสายอยู่ที่บางรัก วางรางไปตามถนนเจริญกรุง สิ้นสุดบริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ต่อมาในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ก็ได้ขยายเส้นทางไปจนถึงตลาดบ้านใหม่ และก็เจริญขึ้นเป็นลำดับ เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก จึงเริ่มเดินรถรางโดยไฟฟ้า แล้วรถรางเทียบม้าแบบเก่าๆก็ค่อยๆหมดความนิยมไปจนต้องเลิกไปในที่สุด หลังจากนั้น พระนิเทศชลธีกับพลเรือโทพญาชนยุทธโยธิน ก็หันไปดำเนินกิจการรถไฟสายแรกของไทย นั่นก็คือก็คือสายกรุงเทพสมุทรปราการแทน